นี้ unit 4เขาจะเพิ่มเติมให้นะ unit 4 radioactivity ที่จะเพิ่มเติมก็คืออนุกรมการสลายตัว ที่เราเรียนอาจารย์เขาสอนแค่อนุกรมเดียวก็คือยูเรเนียม238ใช่ปะซึ่ง จากการศึกษา พบว่านิวเคลียส จำนวนมาก มีการสลายตัว คือ มีการสลายตัว ติดกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พบว่ามี4อนุกรม ขอลงมาเลยนะ ขออนุญาตเพิ่มแป๊บ ชึบ ซึ่งก็มี4อนุกรมเนาะก็มีอนุกรมทอเรียม232อนุกรมเนปโทเนียม237อนุกรมยูเรเนียม238แล้วก็อนุกรมยูเรเนียมอนุกรมแอคโทเนียมหรือยูเรเนียม235นั่นเองซึ่งแต่ละอนุกรมอ่ะก็จะมีสัญลักษณ์แล้วก็มีครึ่งชีวิตที่แตกต่างกันออกไปธาตุสุดท้ายก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย มันจะมีวิธีสังเกตว่าธาตุแต่ละธาตุนั้นอะอยู่อนุกรมไหนง่ายๆคือสังเกตจากอันนี้ นี่ครับ สังเกตจากเงื่อนไขนี้เลยอนุกรมโทเรียมอนุกรมทอเรียมนะ232จะมีเลขมวลที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้เลขมวล จะมีเลขมวลเป็น A เท่ากับ 4n อนุกรมเนปโทเนียมมี A เท่ากับ 4n บวก1อนุกรมยูเรเนียม 4n บวก2อนุกรมแอคโทเนียมแอคทิเนียมอนุกรม 4n บวก3ซึ่งเราก็จะรู้เลยว่า ธาตุของเรานั้นอะมันอยู่ในอนุกรมนั้นหรือเปล่านั่นเอง คือถ้าเรามีธาตุหนึ่งขึ้นมาใช่ไหม ธาตุหนึ่ง เลขอะตอมเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าธาตุนั้นอะ อยู่ในอนุกรมไหนแค่มาคำนวณ สมมุติอาจารย์เขาให้ธาตุเรเดียม225มาเรเดียม225สลายตัวให้ Ac 225เราก็ต้องรู้ว่าเรเดียมมีเลขโปรตอนเท่าไหร่เรเดียมหาไม่เจอเดี๋ยว Ra เรเดียม88สลายตัวให้แอคโทเนียม Ac ใช่ไหม Ac นี้89เราก็ต้องรู้ว่ามันสลายให้อะไร โปรตอนมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมฉะนั้นเป็นรังสีเบต้าก็คือ E 0 ลบ 1ถูกปะนี่คือรังสีเบต้าอันนี้ก็คือสลายตัวให้รังสีเบต้าเราสามารถรู้ได้เลยว่าไอ้สมการเนี้ยมันอยู่ในอนุกรมไหนลองหารดูนะ เอาเลขมวลมาหารใช่ไหมเรเดียม225ก็225มันมีตัวร่วมก็คือ 4n ใช่ไหมเอา4หารแล้วก็ดูว่าเศษอะไรหาร4หาร4หารสั้นดีกว่าหารยาวทำไมหาร4 4 5 20 4 6 24เหลือเศษ1เหลือเศษ1เหลือเศษ1แสดงว่าอยู่อนุกรมอะไร อยู่อนุกรมเนปโทเนียม เศษหนึ่ง อนุกรมเนปโทเนียม TUNIUM เนปทูเนียมหรือนั่นแหละ เห็นไหม เราสมมุติอีกตัวหนึ่งก็ได้ Bi บิสมัสบิสมัสเท่าไหร่บิสมัส มาจากไหนเนี่ย บิสมัส215 215สลายตัวให้โพโลเนียม215สลายตัวให้ PO โพโลเนียม215เราก็ต้องไปดูตารางธาตุว่าบิสมัสอะมันเท่าไหร่บิสมัส83โพโลเนียม84เห็นไหมเลขโปรตอนมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าต้องบวกที่มันอันนี้ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้เท่าเดิม เราก็ดูอนุกรมอะไร215 215หาร4 4 5 20 15 4 3 12 3 4 5เศษ3เศษ3ก็ไปดูข้างบนเศษ3อนุกรมอะไรอนุกรมแอโทเนียม งงปะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอนุกรมนะอันนี้อนุกรมอะไรนะอนุกรมทอเรียม232นี่อนุกรมทอเรียม232ก็ดู อ่ะมันเป็นเห็นใช่ไหมเห็นรูปเห็นแหละก็คือฝั่งนี้ สลายให้ดูถ้ามันเลื่อนไปฝั่งนี้สลายให้เบต้า เลื่อนไปฝั่งตรงๆแบบนี้สลายให้อัลฟาแสดงว่าจากทอเรียม232ให้เป็นเรเดียม228อันนี้สลายตัวมาฝั่งนี้แสดงว่าให้อะไรนะอัลฟา decay ถ้าสลายไปฝั่งนี้ สลายไปฝั่งสีม่วงนี้แสดงว่าให้เบต้านี่ก็อัลฟาอัลฟาใช่ไหมลองเขียนดูก็ได้สักตัวหนึ่งสมมุติเรา ทอเรียม2232ใช่ไหมสมมุตินะทอเรียม232สลายให้ เรดอนอ่ะ Ra เหรอ228เราก็ไปดูตารางธาตุทอเรียมมันเท่าไหร่ทอเรียม90เรดอนเนาะ Ra เรดอน88อะไรมั่งมันต้องสลายตัวให้อะไร232หรือ228อันนี้ต้องเป็นเลข8 2 28 29 11เลข4อันนี้ต้องเป็นเลข2ฉะนั้นอันนี้คืออะไรฮีเลียม42ถูกปะคืออะไรอนุภาคแอลฟาเห็นไหมก็ตรง ลองดูอีกตัวอันนี้แค่ดูแค่แอลฟาพออันนี้อนุกรมทอเรียม ทอเรียม232มาดูอีกอนุกรมหนึ่งอนุกรมเนปโทเนียมดูอนุกรมเนปโทเนียมเนปโทเนียม มีอะไรอ่ะ จะเขียนให้ดูนะ เบต้า ต่อไป FR FR อ่านไม่ออกไม่เอาแล้วกันมาดูตรงโพโลเนียม โพโลเนียม สมมุติว่าจะเขียนอนุกรมตรงนี้ใช่ไหมเราก็เขียนไปโพโลเนียม213สลายตัวให้อะไรสลายตัวให้ Pb 209 Pb 209ต้องบอกอะไรโพโลเนียมก็ต้องไปดูเลขมวลเท่าไหร่โพโลเนียมเลขมวล เลขโปรตอน84 Pb เลดตะกั่วเลขโปรตอน82เห็นไหมจาก209เป็น213แสดงว่าต่างกันเท่าไหร่4 82 84ต่างกัน2ฉะนั้นสลายตัวให้อะไรนิวเคลียสของฮีเลียมคืออนุภาคแอลฟาก็ตรงไหมตรง อันนี้อนุกรมยูเรเนียม238แต่อย่าลืมนะว่าเช็คมันเช็คได้ว่าอยู่อนุกรมนี้จริงหรือเปล่าสมมติว่าโพโลเนียม213เลขมวล213ใช่ไหม213หาร4มันควรจะได้เนปโทเนียมเศษหนึ่งเศษหนึ่ง ต้องมาดูนะว่ามันควรจะเป็นเศษหนึ่งจริงหรือเปล่า4 5 20 4 3 12เหลือเศษหนึ่ง ตรงเห็นไหมอันนี้คือโพโลเนียมต่อไปมาดู Pb 209ต้องดูนะว่าต้องเป็นเศษหนึ่งนะ4 5 20 4 2 8 4 2 8เศษหนึ่ง ตรงไหมก็คือมันเศษหนึ่งก็อยู่อนุกรมเนปโทเนียมนั่นเองก็คือตรงตัวนี้ ขอหาอันนี้ให้ดูก่อนขอดูอันที่แล้วนะ ทอเรียม2 3 2 3 2หรือ2 2 8ก็ได้เอาเหมือนกันหาสองตัวเลย232หาร4ทอเรียมมันควรจะมีเศษอะไรควรจะไม่มีเศษควรจะเป็นเศษศูนย์ควรจะเป็นเศษศูนย์โอเคลองหารดู4 3 4 5 20 4 5 20เหลือเศษ32 4 8 32เศษศูนย์เห็นไหมตรงไหมตรง2ไปต่อ2 2 8หาร4 4 5 20 4 4 7 28เศษศูนย์ ตรงไหมตรงเห็นไหมก็คือรู้ธาตุเราสามารถรู้ได้เลยว่ามันคือตัวไหนอันนี้คือ ยูเรเนียม238เนาะ จะดูตัวไหนอ่ะ ไม่ต้องดูแล้วมั้งดูไหม ดูบิสมัส บิสมัส214บิสมัส214สลายตัวให้ มันมี2ตัวใช่ไหมสลายตัวให้อัลฟาก็ได้เนี่ยสลายตัวให้อัลฟาก็ได้สลายตัวให้เบต้าก็ได้เอาเบต้ามั้งเนาะ เป็นโพโลเนียม214บิสมัสเลขมวลเท่าไหร่เลขโปรตอนเท่าไหร่บิสมัส83โพโลเนียม84เฮ้ยเป็นเลขซ้ำปะเนี่ยสลายตัวอะไรอันนี้เท่าเดิมใช่ไหมเลขมวลเท่าเดิมก็เป็น0เลขโปรตอนเพิ่มขึ้นแสดงว่านี้ต้องติดลบมันก็คือสัญลักษณ์นี้ก็คือ เบต้านั่นเองก็ตรงเห็นไหมอ่ะลองเช็คดูก็214ใช่ไหมหาร4ยูเรเนียม238มันควรจะมีเศษ2ถูกปะ เศษ2อ่ะลอง4 5 20 4 3 12 4 เศษ2ตรงไหมเศษ2ตรงก็คือรู้ได้เลยว่าอยู่อนุกรมนี้อีกอนุกรมหนึ่งก็คือยูเรเนียม235ใช่ไหม การสลายตัวก็ดูจากรูปแค่นี้แหละครับ